ก็หาย
พี่สาว อันนี้รีบไผ่อะพี่
ขอจะไปยุ่งหัวใจกูเตือเตอะอีเด่นนภามาเจ้านี่ก็ยุ่งมามึงมายุ่งนั่นมาการมาเจ้านี่นะอุ้ยเพียวสปะ
ปีละอันนี้ไผ่ แล้วไผ่เอานี่มาวางนี่พี่สาว
มึงมาต้องมายุ่งกับกูไปเฮ้ย อิดหิวนี่ การมาเจ้าสปะ เพียวขัววะล่างโกงหมาวะ เอาทีเอ็มไปฉีดที่หมาหอมแมวหอมโกงหมาเหม็น มึงเขาต้องมาเพียวบอกปัด
ซื้อมาให้น้องกะ
ห้องครัวยุ่งอยู่หม้อขี้คว่ำ
ซื้อลิฟต์มาให้น้องกะ
โอ้ยกูอิดกูหิวเฮ้ย
อิดกับภาคแรกก็ยากไปหิวก็ยังมากินข้าวซื้อข้าวมาให้ละล้อพี่ น้ำพริกปูม้าในตู้เย็นก็มียังมากิน น้ำพริกผักนึ่งก็มี ขาหมูก็ซื้อมาในตู้เย็นยังมากิน หิวก็กินข้าวแล่แล้วมาจมอยู่ยากแปลงหน้ายังป้า
มันอิดมันหิว
ฮะอิดนี่เข้าใจก็หิวก็ต้องกินข้าวยังมากินข้าวพี่
มันอิดมันหิวมันเนี่ยการนะ
ให้หิว
กูเนี่ยอิดหิว
พี่หิวก็กินข้าวเหียกาจะไปจม
มันไม่ใช่หิวอย่างนั้นมันอิดมันหิวมันโหย
ก็หิวอ่ะ
มันเนยอุ้ย
หอยมันเหนื่อย
มันอิดมันหิวมันโหยมันเนย
เหนื่อยเหนื่อยเข้าใจอ่ะกินเนี่ยอ่ะนี่ข้าวอ่ะเดี๋ยวข้าว
อุ้ย เอาไปเก็บมันไม่ใช่อย่างนั้น
เดี๋ยวเทข้าว
มันอิดมันหิวมันโหยมันเนยอุ้ย
พี่สาวอู้ผมรู้เรื่อง เอาหิวอ่ะข้าวนี่มีนี่อ่ะน้ำพริกนี่ อ่ะ นี่แคบหมูก็มี
ยุ่งหัวใจกูนักมึงเขาได้กวนประสาท
กาหิวก็กินข้าวแล้ว
มาเจ้าเนี่ยอีเดนนภาก็มายุ่งหัวใจกูเปิ้นว่าปลล้างโกงหมาอยู่เปิ้นจะหื้อหมาหื้อแมวมันหอมเนี่ย
จะถามน้องจะถามเรื่องรีบมาได้มาถามแล้วเอาหิว
อุ้ย มาถามมาต้องถามยุ่งหัวใจกูกูอิดกูหิวกูโหยอุ้ย
หิวก็กินข้าวแล้วอ๋อเดี๋ยวถ้วยมาเฮ้อะ
มันไม่ใช่หิวข้าว
ก็หิวอ่ะหิวมันแปลว่าอย่าง
ก็หิวนะกะหิวก็แปลว่าหิวนะกะ
หิวก็ต้องกินไงอ่ะกินข้าวเนี่ยนอกเตะข้าว
อุ้ย มันมาใจกำเมืองเนี่ยมันอิดมันหิวมันโหยบัดได้แปลว่าอยากกินข้าวบัดได้อยากคากเลือดข้าว
และอยากกินข้าวเป็นว่าไงอ่ะอยากกินข้าวอ่ะ
ก็อยากกินข้าวนะกะกำเมืองอ่ะ
ว่าไปเลยแล้วหิวเหรอ
กำไทยต้องมาหิวข้าว
แล้วพี่ก็หิวนะกะ
กำเมืองมันอิดมันหิวมันโหย มันอิดมันหิวบัดได้แปลว่า อยากกินข้าวอุ้ย
และหิวเหรอ
ก็มันอิดมันหิวมันโหยอ้ายมึงจะมากวนอารมณ์กูอย่างนี้ลำเหลือเนี่ย
และหิวข้าวก่อนเดี๋ยวนี้
อุ้ย บะหิว
แล้วพี่ยังหิว
มันอิดมันหิวมันโหยมันเหนื่อย
ไ
อิดไปว่าเหนื่อย
ผ่หิวไปเดี๋ยวนี้
ใครไปหิวกูไปหิวมึงหิวมึงก็กินเนี่ยแค่หมูเนี่ยน้ำพริกเนี่ยอำกินเข้าไปอุ้ย เปิ้นว่ามันอิดมันหิวมันโหย มันจะหิวข้าว
เฮาก็หวังดีหิวก็กินข้าวเหียเนี่ยซื้อมาฮื้อเนี่ย
เปิ้นอิดเปิ้นหิวเปิ้น เหนื่อย มันอิดหิว มันแค่พักผ่อนการนักเกินนะมาเจ้าเนี่ยยุ่งอย่างหม้อขี้คว่ำอ่ะ อย่างล้ำเหลือ มาต้องเอาอย่างมากวนใจกูบอกว่ามันอิดมันหิวมันไม่ได้หิวแปลว่าหิวข้าวคนเมืองเนี่ยมันอิดมันหิวมันโหยมันเหนื่อยมึงก่อ
หมอขี้ความก็เก็บเหียหิวก็กินข้าวเหีย
มันยุ่ง
อ่ะข้าวนึ่งซื้อมาแล้ว
ห้องครัวเลยแก้วน้ำสปะขนไปกินแขกมาตั้งแต่ขนไปกินบักเพี้ยวบักปัดกันเฮือนกับบักกวาดไงกับปุ้งเบอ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 
อ่ะ สรุปไผ่
ดูดฝุ่นกับบัดูด
สรุปไผ่อิด
กูเนี่ยมันอิดมันหิว
แล้วไผ่หิว
เฮ้ยมันมาใจมันเป็นกำเมือง
อ่ะ กินข้าว
อากินมันเป็นกำเมือง
กะหิว
มาใจหิวอย่างอันมันเป็นหิวไอ้อีนี่ มึงเขาอย่างสมอง70เฮ้ย
อิดมันหิว
ตึงอีเด่นนภาตึงอีโอเด็ดเนี่ยกูรำคาญลูกมาเมื่อเช้าอ่ะ
อิดก็ยังเหีย หิวก็กินข้าวเหีย
ก็ย่างแล้ว ก็กูบอกว่ากูอีกูหิวกูไม่ได้หิวข้าวไปมึงไปเฮ้ยกูรำคาญ ยังล้ำเหลืออีหมูเนี่ยพระเจ้านะการสปะไปฉีดกรงหมากรงแมวเอาทีเอ็มไปใส่ ผสมน้ำฉีดพ่นให้หมาแมวมันหอม เฮ้ย